เสื้อคลุมแขนยาวผ้าคอตตอนวอร์มนะครับ เอาไว้กันหนาวกันแดดกันลมกันฝนได้นะครับ ตัวนี้จะมีฮู้ดข้างหลังให้ด้วยนะครับ แบบนี้ ตรงกลางเสื้อจะสกรีนลายนิวยอร์กเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ นี่วัยรุ่นนิวยอร์กวัยรุ่นอเมริกานะครับ ใครที่กำลังมองหาเสื้อกันหนาวนะครับ เพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวมันจะใกล้เข้าฤดูหนาวนะครับ หน้าหนาวมันจะใกล้เข้ามาแล้ว ใครที่ยังไม่มีเสื้อกันหนาวนะครับ มาจัดตัวนี้ไปได้เลย หรือว่าตอนนี้ฝนมันตกอยู่นะครับ เราก็เอาตัวนี้ใส่ไปกันฝนได้นะครับ มีฮู้ดให้ตัวนี้ ใส่ฮู้ดได้แบบนี้ กันหนาวกันฝนได้เลย กันแดดได้ด้วย ตัวที่ผมใส่อยู่นี้จะเป็นสีดำนะครับ free size นะครับ ของร้านนี้เขามีสีให้เลือกเยอะนะครับ ถ้าผู้หญิงน่าจะชอบสีครีมสีพีชกันนะครับ สีขาวอะไรพวกนี้ ส่วนผู้ชายก็น่าจะเป็นสีดำ สีแดง สีเทาฟ้านะครับ ร้านนี้เขามีส่งฟรี มีเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับ ใครอยากได้เสื้อกันหนาวเท่ๆแบบนี้นะครับ ไปกดกันได้ที่พิกัดตะกร้าล่างซ้ายนะครับ